สถานการณ์น้ำท่วมครับน้ำท่วมบ้านนาดี ก่อนออกจากสารคามก่อนเข้าบรบือนะครับตอนนี้ท่วมถนน เจ้าหน้าที่ แขวงทางหลวงมหาสารคาม มาช่วยกำกับดูแล อบตบรบือนะครับ ท่วมสองฝั่งสองเลนเลยเลยทีเดียว นะฮะ ทั้ง ขาเข้าบรบือถ้ามาจากฝั่งมหาสารคามนะครับ
เพียเพียงแอล
ลึกถึงเอวนะครับถึงเอวขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณ อาสาสมัคร ทุกๆท่านนะครับช่วยกันดูแล การสัญจรรถเล็กก็ผ่านได้อยู่ครับ รถเล็กผ่านได้ นะ ผมท่วม ถนนตรงนี้ก็ ระยะทางประมาณสัก
ว้า
หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ปักป้ายเขตแนวถนนนะครับป้องกัน การลื่นถลาย ตก ร่องกลางถนน
บ้านมอไซค์ไปได้ปะเนี่ย
ไปได้ ค่อยๆไปแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็อันตรายอยู่นะครับ ขี่บ่ได้ก็ต้องจูงละ
วัดเราสิอยู่หอดพากันหอดคำนั่นเดียว
นี่กำลังปักเขตปักแนวเขตเลยล่ะก็กลับ ท่านที่จะสัญจรไปมาก็ต้องระมัดระวังครับผม